ตามที่ได้เกริ่นไปนะครับ ผมจะมาเปิดกาชา ไม่รู้ว่ามีอะไรน่าเปิดไหม มันมีอะไรน่าเปิดไหมวะ โจะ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 แค่เข้าหน้ากาชาก็โดนละไอ้เหี้ย แฟนหาเพิ่มพลังธาตุ อ๋อ อันนี้แฟนหาเพิ่มพลังธาตุ เพิ่มแพทหาแพทเลต แต่ละคนฉันหาหมายถึงนะกู <laughs> แต่ยังไงก็ต้องเปิดตู้นี้อะคุณผู้ชม ว้าว โอกาสที่ได้คืออะไรวะ อ๋อ เป็น rate up นี่เอง เป็น rate up เฉยๆนะครับไม่มีอะไร เฮ้ย โอ้ กูเห็นผู้ชาย แล้วกูคิดหนักเลยอะ คิดหนักที่ว่านี่ไม่ใช่อะไรเลยเว้ย คิดหนักที่ว่าเนี่ย กูจะได้อะไรไหมประเด็นนะ มาครับ ทนไม่ไหวละ ต้องเปิดกาชาแล้ว เปิดกาชามันก็นานๆเฮีย วันนี้เราแค่มาเปิดกาชาเฉยๆนะครับ มาเปิดกาชาเฉยๆเนื้อเรื่องมันยังไม่อัปเดตครับ เนื้อเรื่องก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง มันจะนานไอ้ตรงหน้านี่แหละ มันต้องโหลดที่อะไร เกมนี้มันช้ามากเอาบอกเลย ผมไปอ่านคอมเมนต์แล้วมันมีหลายคนคอมเมนต์ว่ามันช้าอยู่นะครับ ผมข้ามไม่ได้นี่แล้วกันนะ ให้มันตายเลยบอสใหญ่อะ ลีลาแม่งไอ้เหี้ยเฮ้ย เห็นไหมเมื่อกี้นี้เห็นไหม ท่านเห็นหรือเปล่า ท่านเห็นหรือเปล่า ซีนอนซีนอน ทีนอน ที UGO ว้าว มาสค์ไรเดอร์ GO ว่ะ ใครบ้างวะเนี่ยไม่เฮ้ยมันช้าการเปิดกาชา ซีน่อง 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 ซีน่องมารัวๆเลยเว้ย ลีฟา เฮ้ยสีทองไอ้เหี้ยเฮ้ยรู้ว่าสีลุงตกใจหมด ผ้าคลุมแห่งลมปาดโด ผ้าคลุมแห่งลม สีนอนแม่งมือ <laughs> โอ้ยเด็กสาวผู้ไม่กลัว เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ กูไม่ได้ต้องการแบบนี้ยายเวน <laughs> กูต้องการอะไรวะลืม <laughs> What มันต้องได้ความ <coughs> ไหนๆก็ไหนๆละ เฮ้ยไข่เหรอ ไข่แล้ววะ ได้ไข่แล้วเนี่ย มาเรามาดูสักรอบนะ ดูสักรอบหนึ่งก็พอครับ ให้มันมีความอลังการหน่อย ไอ้ควายเอ้ย คิริโตะแม่งใช้ดาบธรรมดา มันใช้ดาบธรรมดานะครับ ดาบธรรมดาหมายความว่ายังไง <laughs> มันก็ไม่แรงอะดิ ปาดขึ้น เฮ้ย เอาเลยคิริโตะอุ้ย ชวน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  โอ้ ใช้ดาบธรรมดาฟันบอสแน่นอน กูเห็นของกากละ กูข้ามเลย กูข้ามเลย ข้ามข้ามข้าม ข้ามข้าม เอากดข้ามก็ไม่ได้เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ห้องอะ กดข้ามก็ไม่ได้อาซึนะ <laughs> อันเก่าด้วยเหี้ย อาซึนะ โอ้โห เหมือนจะมีคนเรียกผมแล้วนะครับ โอ้ย what the fuck you what the fuck ไม่ได้หาอะไรเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอเวลาแป๊บหนึ่งไง ตีแม่งโหลดช้าเว้ย เร็วๆดีเหี้ย ควัก เอาจนกว่าจะออกของดีก็แล้วกัน ของดีต้องมาก่อน ฝึกได้แค่2ครั้ง รอบนี้กับรอบต่อไป รอบนี้กับรอบต่อไป โอ้ย ไม่ได้หาอะไรเลย นอกจากเกลือ ที่เค็ม และก็อร่อย อร่อยบ้าเลยวะ เกลือบ้านไหนอร่อยวะ ยกเว้นจะไปปรุงอาหารนะ ค่อยอร่อย <laughs> ในโกชาม ไข่ ไข่ Easter egg มันมีไข่ มันมีไข่ โอ้โห กูไม่เห็นแม้แต่สีลุงสีอะไร อีเย็ดเป็ดเอ้ย กดข้ามแม่งก็ไม่ได้เหี้ย อย่าบอกนะว่า เธอจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ เธอจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้ อีกแค่รอบเดียวอ่ะ กู หมดหน้าตักอะครับ ใส่หมดหน้าตักอะ ใส่หมดหน้าตัก เหมือนกับไฮโลน่ะ ใส่หมดหน้าตักเหมือนกับไฮโลน่ะ ไข่ Easter egg สีลุงมาเถอะ สีลุง <laughs> ไม่เห็นแม้แต่เงาไอ้เหี้ย ฟาก ลิซิก้า โอ้โหแม่ง เกมมันเกลือขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ มึงอ่ะมึงก็เอาตัวเดิมให้กูตลอดไอ้ มาตบ มาตบฟ้า มาตบฟ้า นี่มันขนาดนี้เลยนะเนี่ย ความเกลือนี่มันอะไรกัน กูต้องเก็บเพชรอีกแสนหรือว่าหมื่นเลยใช่ไหม ถึงจะให้กูอะไอ้ นี่ปัญหายนะวันรุ่น เอ้ผมมีอยู่98ไปเลยนะ มันติดปัญหาตรงนี้มันช้านี่แหละเห็นไหม มันช้าตรงเนี้ย ถ้ามันเร็วก็ว่าไปอีกอย่างนะเว้ย ระบบกาชาก็เปิดได้ทีละใบด้วยนะครับ เปิดได้ทีละใบ <coughs> กว่าจะแฟดหาได้เหี้ย มันได้อันนึง อ๋อสี่น่อง เอาเรื่อยๆดิ เอาเรื่อยๆดิ มึงแฟดหาเรื่อยๆไม่ได้หรอวะ มึงแฟดทีละเล็กทีละน้อยไม่ได้หรอเว้ย เข้าไป เข้าไป นั่นแหละครับสวยพี่น้องเอ๋ย ออกมา เนโกชาม โอ้โห เนโกชาม เนโกชามจริงๆ เอาอีก6-7ไป เอา กูเปิดให้หมดเลย มันได้ SSR ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าอีกตัวที่เหลือไม่ได้อะ มันได้แค่ตัวเดียวเว้ยผมเปิด เฮ้ย มีลิ้น มีลุ้น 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 โอ้โห ฝีทองเพราะงั้นไอ้ป้าเอ้ย อะไรวะเนี่ย ลุ้นกับผีอะเด ลุ้นกับผีอะเด ลุ้นกับผีอะดิ What the fuck อีก 5-6 ใบมันต้องได้วะ อะไรก็ได้อะต้องมาก่อนตอนนี้ ใคร รีฟา I am Riva 4-5 ใบแล้ว หมดหน้าตักครับพี่ บอกได้แค่ว่าหมดหน้าตัก หมดหน้าตัก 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 ไอ้ ชีวิตธรรมดาของสาวน้อย ชีวิตธรรมดา ธรรมดาธรรมดา จงออกมาเนโกชาม เนโกชาม จงออกมาสหาย ไข่แล้วหรอวะ สี่น่อง ระบบกาซารู้สึกว่ามันจะช้ามากนะครับ มันอืดอาดแล้วใช่ไหมระบบกาชา มันช้านะครับ ระบบกาชา ระบบกัญชาหรือกาชานะครับ ระบบกัญชาหรือเปล่า ไม่ได้อะไรเลยนะครับ แฟกแบ็ก แฟกแบ็ก ออกมาเนโกชาม ออกมาเนโกชาม ออกมา ไข่อีกแล้ว โอ้ย กูได้แต่อันเดิมนั่นแหละ อันสุดท้ายแล้วมา นกก็ช่างแม่งนะไม่สนใจนะนกเนี่ย นกก็เมินไปเลยครับสำหรับนก เฮ้ย สีทอง มันต้องมี มันต้องมี โอ้แม่งเอ้ย เฮ้ย มื้อเที่ยง แสนสุข กูไม่เห็นหน้าด้วย ไม่เห็นหน้าอาซึนะด้วย หมดครับ หมด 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 หมดจริง หมดจริง หมดหน้าตักนี่แหละ จำไว้นะคราวหน้า 10,000 ไม่ก็100,000 ค่อยมาเปิดอีกรอบนะครับ 10,000 ไม่ก็100,000นะครับ ค่อยมาเปิดเอา ทำแบบนี้ไม่ได้หรอก เอ้ย มีอยู่ใบหนึ่ง มีอยู่ใบหนึ่งต้องมีลุ้นอยู่วะ <laughs> ใบหนึ่งกูก็เอาอะ ใบหนึ่งกูก็เอา ออกมา จงออกมา เนโกชาม จงออกมา จงออกมา ไข่แล้ววะ สีนอนแม่งหลอกหลอนกูอะ สีนอนแม่งก็หลอกหลอนกูอยู่นี่แหละ โอ้ยเด็กเหี้ย โอ้ย สีนอน สีน้อง สีคอนน้อง น้อง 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 มันแฟดหาอะไรวะเนี่ยนะดูดิ ก็มีตัวละครอยู่นี่หว่า อ้าวผมเปิดจนกว่ามันจะได้ก็แล้วกัน เดี๋ยวกลับมาให้ดูนะ เดี๋ยวกลับมาให้ดู ไอ้เหี้ยเอ้ย ตัวเก่า ให้ตัวเก่ากูมา พอกูอัดคลิป ไม่ได้อะไร พอกูไม่อัดคลิป เสือกได้ของดี What the fuck แต่ว่าก็เป็นของเก่านะครับ เบิ่งเราได้ SSR ไอ้เหี้ย การกลับมาของวีรชน เฮ้ย ทำไมมันได้อันนั้นไอ้ดียังวะ มันเป็นการ์ด มันเป็นการ์ดเพิ่มพลังนะครับ เฮ้ย มันได้ของดีกันไปไหม มันได้ง่ายเกินไปไหม มันไม่ได้ง่ายเกินไปเลยวะ แน่ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มเกลือแล้ว เริ่มเกลือแล้ว โอ้ย รีฟา รีฟาอีกแล้ว กูเปิดแม่งยังไม่ได้เหี้ยอะไรเลย การ์ดสุดท้ายแล้ว ใบสุดท้ายแล้ว ใบสุดท้าย จงออกมา จงออกมาเอ้ยเหี้ย จงออกมา ริวโด จงออกมา โอ้โห สวยครับพี่ thank you thank you thank you ชีเช่ สรุปแล้วก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับ ช่างแม่ง เราได้มาตัวหนึ่ง เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เราได้มา2ตัว เป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นตัวเดียวกันละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ โหลดช้าเว้ย มาหมดธุระ สรุปแล้วก็เกลือ ได้ของดีก็ไม่กี่อย่างนะครับ สมาชิกเพิ่มอีกคนนึง ใครมาวะ อีกตัวหนึ่งมันตัวไหนวะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน SR SR เฮ้ย มันได้จริงๆเหรอวะ โอ้โห คุณผู้ชม ชัดเจนว่ะ ชัดเจน ชัดเจนนะครับ ชัดเจนอะไร ฝากเอ้ย มันไม่ใช่ตัวละครเว้ย อ๋อ ไฟที่จะตัวคุง อีป้าเอ้ยแต่งกายเป็นแบบนี้ นี่ไง โอ้มันไม่ใช่ตัวละครนี่เอ้ย ไม่ใช่ตัวละครนะครับ ฟาก โอ้โหแม่งจี๊ดเลยจี๊ดเลย จี๊ดมากจี๊ดมาก อย่างที่ว่าไปนะครับคุณผู้ชม สรุปแล้ว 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 <laughs> กูไม่ได้หาอะไรเลย ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย